เดือนหน้า 1-7 ไปที่พะเยานะครับ และวันที่ 8 ถวายอาคารโรงพยาบาลอำเภอฝางเชียงใหม่นะครับ ตั้งแถวรอรับให้หลวงตาได้เคาะศีรษะนะครับ อีกรอบหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ พรที่ประเสริฐสุดหลวงตาท่านได้ให้ไปแล้วนะครับ เราได้ยินการ กรวดน้ำยะถาเป็นคำแปลเลยนะครับ มีคำแปลความหมาย ที่ครบถ้วนนะครับหลวงตาท่านได้ให้พรถึง2รอบ ทั้งการช่วงของการถวายภัตตาหารและก็ช่วงที่ท่านได้อ่านยอดบริจาคอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนถ้าท่านที่มาร่วมบุญตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีหลายๆรอบนะครับท่านได้ให้พร นะครับท่านได้แสดงธรรมให้พวกเราได้รับฟังเป็นข้อคิดเป็นแง่ธรรมนำไป ปฏิบัติในการใช้ชีวิตจริงนะครับ ท่านที่ หลวงตาได้เคาะศีรษะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะครับจะ ร่วมส่ง